สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเด้อมากินข้าวนำกันจ้า กินข้าวกับ โอ้ย อันนี้มันเป็นอันหยัง มามามาพี่น้องมาแกงอันนั้นแกงฟักทองใส่ไก่อีกแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อ แกงฟักทองใส่ไก่ กินกับขนมจีน มาเด้อพี่น้อง ว้า ค่อยแกง ฟักทองใส่ไก่จ้าว่ะอู้ย แกงหม้อใหญ่ๆโตๆเอาหม้อไว้ตรงนี้แหละมาเด้อพี่น้องเด้อ อืม กินกับขนมจีน โอ้ยฮ้อน ฮ้อน มาเด้อพี่น้อง อืม อร่อย มากินต่อพี่น้อง ยันเจ้ามาเห็นกันก็เลื่อนไปเลื่อนมาอยู่นี่เนี่ย อืม ฟักทองใส่ไก่ฟักทองมันมาก อืม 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 รูด หานั่นก่อน โอ้ย โอ้ย ข่อยข่อยไม่ได้ปิดกล้องนี่ใดเนี่ย อืม อืม กินต้องโดนแล้วข่อยไม่ได้ปิดกล้อง อืมอร่อย มาพี่น้องมา ไม่ได้เปิดกล้องอืม กินจน ขนมเส้นจะเบิดถาดแล้ว กระดาษก็มีจ้ะ เนี่ยใช้กระดาษเนี่ยตุ่มขึ้นเนี่ย กินข้าวเสร็จแล้วออกไปข้างนอกไปหายาแก้แพ้กิน แซ่บ บักอึ บักอึใส่หลายๆไปเลย ว่า ว่าต้องเสียดายแกงหลาย ย่านแต่ว่ากินบ่เบิดกันแหละ อืม ว่า อืมโอ้ย หมื่นหมื่น ว่า มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม ใครผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเก้วตาพากิน Channel ในเด้อพี่น้องเด้อที่จะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้ะ ฮักครูทุกคนเด้อบ๊ายบาย อันนนไปแล้วเขากินอันนี้ต่อ ค่อยนึกคนปิดกล้องว่า กินต้องโดน อืม กินต้องโดนกินบักอึจนหมดหม้อ กินฟักทองจนจะหมดหม้อแล้วลืมปิดกล้อง อืม แซ่บเด้อพี่น้องอือนะ ตักไหมครับพี่น้อง ตักบักอึเยอะๆ เพราะว่าพอกินมันจะอืดมันจะอืด ซ่อนอัน บักพริกหยวกได้หลาย มักกินบักพริกหยวกเนี่ย ใส่หน่อยโพด เออค่อยใส่หน่อยโพดเนี่ย บักพริกหยวก เหลือแต่บักอึ ว่ะโอ้ เกือบหม้อนึง แกงใส่ไก่จ้ะ ใส่ไก่คือเก่า อืม ซื้อไก่เออ ซื้อไก่บ้านหมามาเศร้า ได้หน่อยนึง อืม ซื้อไก่บ้าน เบิ่งถาเบิ่งข่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ยหางตาข่อย โอ้ยข่อยจะต้อง อืม แกงฟักทองใส่ไก่ ขนมจีนเหมือนเดิม ขนมจีน เส้น เส้นหลายอยู่จ้ะข่อยกินหลายแล้ว อืม อืม แซ่บๆอืมฟักทองใหญ่ๆ อืม เลิศ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้าเลี้ยว เอา กินข้าววะ กินขนมเส้น แกง แกงฟักทองใส่ไก่บ้านจ้า